สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา รีวิว บ้านนะคะ อันนี้บ้านนี้เราตั้งงบไว้150,000นะคะ แต่ว่ามันบานปลายค่ะ ตอนนี้ 185,000 บาทค่ะ อันนี้ คือจะให้ดูรอบๆเพิ่งเสร็จนะคะ ยัง ไม่ค่อยดี ไม่เสร็จมันคือว่าพื้นหน้าบ้านยังไม่ได้ ทำอะไรค่ะอันนี้เดี๋ยวเราทำเองแต่ว่า ช่างเขาไม่ได้ทำงานแล้ว อันนี้คือเรา จะ รีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ ข้างๆบ้าน อันนี้ เนื้อที่5ฟ้าง5 คูณ 8 เมตรนะคะ อันนี้นะคะ ไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ สีให้เขารองพื้นไว้เฉยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาวอลเปเปอร์มาปิด แล้วก็พื้นนี่เราก็จะปูเองก็ยังไม่ได้ดูว่า เราจะปูเอาอะไรปู นี่นะคะ อันนี้เปิด หน้าต่างไป ก็จะมีสระบัวนะคะ อยู่ทางบ้านอันนั้นสวนอันนั้นโรงองุ่นค่ะ อันนี้ห้องน้ำ ก็ ทำไว้แค่นี้นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเราจะต้อง มาปูพื้นอีกแต่เดี๋ยวเราทำเองค่ะ อันนี้หลังบ้าน นี่นะคะยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวหน้าบ้านเรา จะมา ตกแต่งอีกทีเดี๋ยวจะเอาหญ้ามาปลูกค่ะ อันนี้185,000นี่มันรวม เสาด้วยนะคะ เสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ เนี่ย เพราะว่าตอนเราจะปลูกบ้านเราต้องไป ขอไฟนะคะ ขอไฟมาก็เสาต้นนี้ก็12,000ค่ะ <coughs> การไฟฟ้ามาติดให้แล้วก็ เราไปเสียค่าไฟฟ้าชั่วคราวอีก6,000ก็เป็น18,000แล้วตรงนั้น ที่เป็นรอยนั่นก็ เดินท่อประปามาค่ะ เราต้องไปติดมิเตอร์อีก 3,600นะคะ ก็รวมอยู่ ในนี้เสร็จนะคะ แต่ว่าบ้านน่ะมันยังไม่เรียบร้อย เรียบร้อยแต่ภายนอกนะคะ ภายในเดี๋ยวเราต้องมาตกแต่ง อันนี้ก็ หมดไปในราคาเพราะว่า ตั้งไว้แค่150,000แต่ว่ามันก็ บานปลายไปเป็น185,000ค่ะ ก็ได้ ลักษณะนี้ นะคะ ค่าจ้างช่างรวมอยู่ในนี้ก็48,000ค่ะ ค่าจ้างช่างรวมอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็ค่าไฟก็ค่าจ้างช่างไฟก็4,000ค่ะเขา4,000เดินไฟ ก็ยังต้องตกแต่งอีก แต่เราก็ไม่ได้รีบอะไรก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ มีเวลาก็ทำ เพราะว่าเราจ้างช่างตรงส่วนที่เราทำไม่ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราทำได้เราจะมาปูพื้นหญ้าหน้าบ้าน ค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเรา จะมา ตอนที่เรามาตกแต่งเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะ ว่าเราจะตกแต่งเป็นยังไง นี่ก็ดอกไม้หน้าบ้านก็ ปลูกไว้ค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรทำไปเรื่อยๆค่ะ มีเวลาก็มาทำ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ